ไปคนเดียวอย่ามาเรียกกูชุบ ลองของไอ้สัส
Marked a location.
ยิงไงน้อง
คนจริงคนจริงอยู่โกดังมีตัวหนึ่ง
กูเลือดตกยางออก ขอหาเลือดก่อน
I need a weapon.
ดูว่าเป็น
อยู่โกดังเด้อโกดังโกดังนั่นน่ะ
Marked a location.
ไม่มีเลือดเลย
ใครเปิดพัดลมปะ
กูเสียงดังเหรอ
กูนึกว่าพายุเข้า
บ้านกูร้อน
อ้าว
สิบห้าสิบหกร้อนชิบหายเลย
หิมะไม่ตกเหรอ ทำไมอยู่ออสเตรียหิมะตกวะ
มาตกแต่แบบกูเปิดฮีตเตอร์เยอะไงในห้องแล้วกูว่าเปิดพัดลมเอาเพราะกูติดพัดลม
ลมแต่เมียจะไม่ได้ติดพัดลมด้วย
อ๋อ โอ้ย
ขึ้นเขาปะ
I got supplies.
ที่นอนมาถึงที่เลย ได้ไหมตกลงไอ้ตัวนั้นอะ มีรถ
Marked a location.
มีรถขึ้นบนเขานะระวังด้วย สองตัวว่ะ ขึ้นเขาไปแล้ว
ไม่ไม่มันจอดตรงนี้
Marked a location.
อ้อมไปขวาดิอ้อมไปขวาดิ ไปก็ได้อ้อมไปขวาขึ้นข้างบนไปเลย เขียกระสุนน้อยว่ะ โอ้โหก็ไม่มี
Marked a location.
ของล่างเนินเลยน้องดูดีๆ กูได้สโคปแล้ว
เหี้ยบักเนินนี่หว่ากูก็ว่าทำไมแม่งไม่น็อกสักที อ้อมเลยอ้อมเลยเดี๋ยวรอมาให้
เอาแล้วตัวหนึ่ง
สวย
น็อกสองเหลืออีกตัว ลองบ้านเห็ดไม่แน่ใจอยู่ด้านบ้านเห็ดสักตัวหนึ่งหรือเปล่า ปาระเบิดใส่แม่งดิเลย คูณสามคูณสี่อยู่นี่ นะ
Head toward this point.
โอ้ โอ้
เหยียบด้วย
ที่ทำให้หัว จัดสวยเลย เมียฉัน
อุ้ย
แล้วตกลงมึงไม่ไม่ย้ายไปไปอยู่กับแม่กันเหรอไอ้ดี
อืมไม่ไปอ่ะ
ไม่เหรอ
ขี้เกียจปรับตัวอืมมัน ต้องปรับอะไรหลายๆอย่าง
ก็แงอยู่แล้ว ถ้ามันมั่นคงกว่ามันก็คุ้มนะเว้ย
อืมมันก็ใช่อ่ะ
ไปใครจะรู้ว่ามึงมีลูกอีก
อืมอย่าพูดเรื่องนี้ แม่มันมาเดือนก่อนพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยแล้วแม่งพูดพร้อมกันว่าไม่ไม่เอา แกน่าเสียเลย
<laughs> ก็เข้าใจอยู่ กูถูกทำนายไว้แล้ว เขาว่าจะได้ลูกชาย อืม แต่คงอีกนาน
นานก็คือ สองสามเดือน
อืม ก็ไม่รู้อะ เราก็ป้องกันเท่าที่ป้องกันได้ แต่มีก็แต่มีก็มีอ่ะ
กูว่ากูคงไม่อ่ะ
ถ้ามีก็คือช่วยไม่ได้แล้ว
อืม มีก็ช่วยไม่ได้แล้วเราก็ทำทุกอย่างอะ แล้วมึงป้องกันกันยังไงวะลีเออกูถามหน่อย
ก็ปกติธรรมดานะ มันต้องทำยังไงตีลังกาตีลังกาเหรอ
มึงใช้อะไร มึงใช้อะไร หมายถึงว่ามึงใช้ยาคุมหรือมึงใช้อะไรกัน
อุ้ยอุ้ยใครวะน่ะ
อะไรไง
ไม่อ่ะป้องกันเอาแบบธรรมดา
นั่นแหละ ป้องกันยังไงธรรมดาของมึงอ่ะ
ไม่กินยา
อ๋อ ประจำเดือนใช่ไหมแบบเป็นรายเดือนใช่ไหมยี่สิบแปดวันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่มันก็อยู่กันมานานแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
Marked a vehicle.
อืม
เออ
รอบคอบเป็นที่ตั้ง
ไงนะ ว่าไงนะ
รอบคอบไว้เป็นที่ตั้ง เอ้าไอ้เหี้ยมันเอารถไปแล้ว
ก็รอบคอบไง แต่แม่งลืมโคตรง่าย อย่าหิว airdrop จำไว้ มันยังน็อกอยู่เลยอะ
Help!
อ้าว กูก็วิธีเดียวกับมึงอะไรเลย
เอ้ามันอยู่ตรงไหนอะไม่เห็น mark ให้หน่อย
Watch out!
แต่กูแค่ไม่มีประสบการณ์ขนาดนั้นนะ กูเลยไม่แน่ใจว่ามันจะเอาอยู่หรือเปล่า อืม พี่นายตลอด
Thank you.
ก็ไม่นะ คือแบบเราก็ ก็คือตั้งแต่ ตั้งแต่ครั้งแรกยันตอนนี้ก็คือ
ได้ไงวะไม่ร่วงได้ไงวะ
ก็คือในตลอดก็ไม่เคยนั่นเพราะว่าเราใช้เรากินก็คือรายเดือนตลอดใช่ไหม เมนก็มาปกติ แต่กูแค่แบบไม่แน่ใจกูเลยต้องมาถามมึงนี่แหละ เพราะมึงอยู่กันมานานแล้วไงมึงก็ไม่มีลูกแต่กูเลยสงสัยว่ามึงมีวิธีไหนหรือเปล่า กูก็ไม่รู้จะไปถามใครอ่ะ
เอาจริงๆหลักๆหลักๆก็ไม่ค่อยได้ทำ
อืม กลัวทุกวัน กลัวทุกวันบอกเลย
ใหม่ๆมันก็งี้แหละ
อืมวัน
อ้าวแล้วกูจะวิ่งออกนอกวงไหมเนี่ยชวนกูคุยเห็นไหมใครมาปีนบ้านอยู่นี่วะเพื่อนเหรอเบอร์สี่อ้าวไม่ใช่
จะไม่รอดแล้วกูจะตาย
Help! Help!
เอ้ยเหี้ย <laughs>
โอ้โหเพื่อนน็อกไกลมาก
Thank you.
กูจะแวะรับมันกูก็ไม่ทันแล้ว ตายคู่อ่ะ
เราเราขับรถไหมกูว่าน่าจะปลอดภัยกว่า
อืม
กูว่าบนเขาแน่เลย
แน่โอ้โหงูซะโล่งเลย
We're the best.
งูตรงนี้เนี่ยนะมึงคิดได้ไง
เอามาตั้งใส่กล่องเอาโทเทมมาตั้งใส่กล่องมันเออ
We're the best.
เอาบอกพัดลมนะ
Şivan aparı. Ada Şivan devrele. Elşan, Elşan aparı.
อืมมีคนไหมมีคนตามมาไหม
สรุปยังไงโอ้ยไอ้เหี้ยอยู่กับเบอร์สี่เบอร์สี่
Marked a location.
พี่ยิงไปตัวนึงละ อีกตัวอยู่กับเบอร์สี่หรือเปล่า
อยู่ในอยู่ในโกดัง อยู่ในโกดัง วิ่งไปร้านซื้อของแล้ว
ไปซ้อนกันดีๆนะ
ไปร้านซื้อของแล้วนะ เอาหาย เขาซื้อแค่ เออเอามันเอามัน คออยู่ข้างนอกก็มี
ระวังนะข้างบนอาจจะเป็นเพื่อนมันฝั่งเนี้ย
Marked a location.
ขอหาปืนก่อน
มันตายไปแล้วนะตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่ ยังน็อกหมดเลยนะเพื่อน คาใครจะเอาไหม
I got supplies.
ได้แล้ว
รอบนี้ไม่มีอารมณ์เล่นทนายว่ะ อืม พี่เคาะเพราะว่าไอ้นี่พี่พี่เล่นไอ้ iPad Pro iPad Pro วางเล่นนี่ไงเพื่อนมันเนี่ยนี่ เนี่ยสองตัวอยู่ข้างหน้าเลยอ้อมไปขวาคนคนหนึ่งได้ไหม ไอ้ลีมอ้อมไปขวาดิ เฮ้ยนี่มันตีอื่นนะนี่
เต็มที่นี่หว่า
น็อกสอง สวยหมด
เหลืออีกตัวหนึ่ง
หมดละหมดละ
โอเคครบแล้วใช่ไหมสามตัว
มันไปฟาร์มจากไหนวะไวชิบหาย
ข้างบนนี่ไงของเยอะจะตาย
กูยิงไม่ได้เลยปืนเนี่ยไอ้อะไรเนี่ย ปืนตะขาบเนี่ย ตอนเล่นในเกม พี เอ สอง อ่ะไอเกมอะไรนะไอ้แบ็คอะไรนะ แบล็คอะไรสักอย่างที่หน้าปกมันเป็นลูกกระสุนเนี่ย เกมนั้นเล่นดีมากเลยปืนเนี่ยแต่แม่งพอมาเล่น PUBG อะไรแบบเนี้ยไม่ได้เรื่อง ตาย รู้เหมือนกันอืม ยาก ใกล้ๆก็ใกล้ๆก็ดีอยู่
ใครวะ
โอ้ เป็นปืนลั่นหรือเปล่า เสียงไหมเนี่ยไอ้ อะไรนะ ปืนจาน
โอ้โหฉีดก้นหนักเลย
Alright baby
เนี่ยมีคูณหกอยู่ตรงกล่องเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
โอเครถเหินไม่นึกถึงไอ้ จี ที เอ เลยว่ะ ไม่ได้เหิน ไม่ได้เหิน ไม่ได้เหินเก่งอะไรกับเขาหรอก แต่แต่กูชอบหนีตำรวจ <laughs> คือคนอื่นเขาแบบ โอ้โห คนอื่นเขาแบบ เออ คนอื่นเขาเขาคือแบบ ถ้ามีรถแบบกูนี่คือแบบอิ่มอ่ะ อิ่มหนำ <laughs> แต่เราเนี่ยแบบ เอาไปขี่เล่น มีรถตั้งดีเราเอาไปขี่เล่น หนีตำรวจเล่นเฉยๆอ่ะปงปูนอะไรไม่เอาอ่ะ จกปูนเพื่อหนีตำรวจอ่ะ ไม่ได้จกปูนเพื่อจะเอาปูนนะ เอ๊ะ มีอะไรเคาะ
ไม่เอา
I got supplies.
ไม่เอา
ยาปะ
เจ็บนะให้บอท
บนทางขวามือ มีตรงซีไอ้ร้อยนัดเออวงก่อน
กลัวอะไรอีบีสเอเคคูณหกจริงๆมาแล้วเลย
ไม่ไกล อืม
ใช่ไหมบีส
อืม
เกือบตาย
ไม่ถอยด้วยนะ <laughs> ลืมถอยสักโขมันมันไหลเข้าปืนเองเว้ย พอเจอคนแม่งขึ้นขึ้น เอ เค คูณหกเวรละกู ตายเลย <laughs> หลอยหลอยหลอย เอ็ม สิบหก อ่ะเจมส์ลองดูจะติดใจพี่บอกให้
Marked a location.
ยิงดีกว่า เอ็ม สิบหก เคาะดีกว่า
I got supplies.
เอ็ม สิบหก เคาะดีกว่าเชื่อพี่ลองดู เมื่อก่อนพี่ก็ชอบนะไอ้พวกปืนแบบขาตั้งพวกไอ้คิว
ทีนี้เขาปวดหัวฝั่งนี้อ่ะ
บี ยู ไง ฟังไหนครับ
ขวาเนี่ย นี้
โอ้
นี้
จ้า
เขาเลือกกำลังไหล โอ้สิ เขาของฝั่งนี้บ้าง
เอ๊ะอย่าไปอะไร
ไม่ได้แชร์แล้ว
เฮ้ยเรื่องเยอะ
เพื่อนดูลุมนั่นน่ะ
เพราะว่าขับรถเช้า
เพราะว่าตรงนี้มันเป็น
อ๋อนี่ไงมันขับรถมาจอดข้างบ้าน
ตัวเองก็ชอบเอาหนวดมาจิ้มหน้าเขา แล้วตัวเองก็ ทำหน้ามันเย็นหน้า
โอ้
เพื่อนโคตรเอาอ่ะ
ปากมันก็จะแตกแล้วเนี่ย
พี่บิ๊กมันนอนหมอบทำส้นตีนเลย
โดนวง เอาวันตีนอุ่นๆไหม เอาไปชงให้
ไม่เอาหวานแล้ว
นู่นนู่นดูนู่นดูนู่นบ้านนู้น
Marked a location.
อยู่ในบ้านเล็กเลย อ้าวเหี้ยวิ่งไปโน่นละ มันช่วยแต่ว่าประกันนี้นะ แล้วมันวิ่งออกนอกวงไปทำไมวะน่ะ มันเป็นกลยุทธ์ว่าซั่นเถาะ
Marked a location.
เอ้ยหมดแม็กซ์ซะได้
Watch out!
เห็นเฮ้ย มาหมดแม็กอะไรตอนนี้วะ เนี่ยตรงหิน ที่ mark เนี่ย
Watch out!
ยิงนกแล้วมั้ง เสียดายเลย เสือกหมดแม็กซ์สุดท้ายแล้ว